สวัสดีจ้า Hello everyone, how are you? ฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ยายบุญว่า how are you เขาก็ว่าแต่ยายบุญว่า how are you โอ้ย เงือดไหลคันยายบุญเว้าเลียงว่าเว้าภาษาฝรั่งเนาะ คำแรก คือเขาทักทายกันก็ได้ Hello, how are you? เออ I'm fine, thank you, and you? เออเขาก็ตอบไป แต่ ยายบุญบ่ได้เว้าหยังหลายดอก แค่สอนความเว้ากับฝรั่งแค่สอนความว่าฝรั่งทักเฮาหรือโน่นนี่นั่น คันยายบุญเว้าเรื่องว่า Hello, how are you? เป็นหยังทุกคนจะต้องได้ยินคำว่า Hello, how are you? ยายบุญคือบ่ได้เว้าแบบนั้นยายบุญก็รู้อยู่เดะอยู่ในวงการนี้มันหลายปีแล้วก็มีคนสอนยายบุญอยู่ตลอดว่ายายเขาบ่ได้ว่าเอาเอา how you เด้อยายเขาว่า how are you ยายบุญก็ว่า how are you เด้แต่เพียงทุกคนฟังว่า how are you โอ้ เอาเอาก็เอา how ก็ how เอาบัดนี้เลี้ยวซะยายบุญยอมแพ้ ยายบุญยอมแพ้ สอนก็ฟังละเอาปฏิว่า อย่าไปสอนเลยอย่าไปบอกเลย นางทำตัวเหมือนนางเก่งทำตัวเป็นแก้วเต็มน้ำ สอนไม่ได้หรอก มันฝังอยู่ในสันดานคุณเด้มันว่าให้ยายบุญน่ะเออ อันเว้าเลียงว่ายายบุญเว้าเลียงฝรั่งนั่นล่ะ มื้อนี้ <coughs> มื้อนี้มาฮอดก็เปิดประเด็นดราม่าโลดเนาะพี่น้อง อัน หัวกระตื่น <coughs> ฟังเสียงว่าแป้งๆเพราะว่าหยัง ปวดหัวคัดจมูกลุกขึ้นมา พ่นสเปรย์ตะกลางคืนพุ่นจังค่อยหายใจออกพี่น้อง เปิดคลิปกับเปิดประเด็นดราม่าเลยมื้อนี้เอา อย่าไปสอนนางอย่าไปบอกนาง นาง เก่งนะทำตัวเป็นแก้วเต็มน้ำเออน้ำเต็มแก้ว ไอ้ผมก็บอกตัวดีละ ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วใครสอนนางก็ไม่ฟังหรอก เพราะมันฝังลึกอยู่ในสันดานพะนะ มียายหนึ่ง <coughs> มียายหนึ่งมาบอกให้ยายบุญ เว้าเลี้ยงว่าอัน <coughs> บอกกับฝรั่ง พูดคำไหนก็มีแต่มันแต่มัน พูดคำอื่นก็ได้ แบบอย่าว่ายายบุญว่าฝรั่งว่ามันน่ะนะ เออ สอนเรียงว่าอีหยังน้อมื้อนั้นกับไอ้ทิพย์ ฝรั่งมันก็ยังสั่นฝรั่งมันก็ยังสี่นะที่มันว่านะที่ว่านะ เป็นหยังคือว่ามันว่าติ ฝรั่งมันบ่ดี <coughs> นี่เห็นบ่อยู่บนโลกคือกับมันฝรั่งฝรั่งมันบ่ดีก็เลยใส่คำว่ามัน ถ้าฝรั่งดีเฮาก็สิว่าเพิ่นหรือว่าเขา หรือว่าเล่าประมาณนั้น แต่ถ้าฝรั่งบ่ดียายบุญก็สิใส่คำว่า มัน มันนี่คือมันบ่ดี มันนี่ก็คือมันบ่ดีก็เลยใส่คำว่ามัน บัดนี้ก็เลยมีคน มีคนเคียงหูแทน คำว่ามัน พูด พูด พูดตอนไหนเอียงก็พูดทีไรก็มีแต่มันแต่มันใช้คำอื่นก็ได้ค่ะคนว่า ห่วยใส่คำอื่นอยู่กับคนที่ดีกับคนที่ให้เกียรติเฮาแต่ถ้าคนบ่ดีคนบ่ให้เกียรติให้เกียรติหัวมันยัง ฝรั่งกับคนคือกันมันพ่อแม่เฮาตัวมันเทวดาตัว แม่นบ่ทุกคนว่า เฮาก็ต้องการคนที่ดีแหละล่ะ คนบ่ดีเฮาสิมายกย่องเฮาสิมาให้เกียรติแม่มันหยัง อืมญี่ปุ่นก็เว้าแม่มันตรงๆสิล่ะพี่น้องเป็นคนตรงหลายคนก็สั่ง ตรงหลายคนก็สั่ง อันคันญี่ปุ่นเว้าเรื่องว่า hello hello แม่นบ่ hello แม่นบ่มันสิมีตัว H E แม่นบ่ H E L L O hello how are you ก็สิว่าก็ว่าแต่ญี่ปุ่นว่า hello how are you เอาบ่ใดคือบ่มีตัว E ตัว R ฮะคือบ่มีตัว E ตัว R บ่มีตัว E ตัว R ตัว W W Y โอ้ย พี่น้อง คน ฟังหูหาเรื่องหูจากดราม่าเฮาเนาะ เดี๋ยวบอกก็เซ่แบบนี้มาแตะผัดใดนั่นล่ะ เซ่กับฝรั่งบอกกับฝรั่งก็ได้ คำขึ้นต้นเขาก็ถาม ฮัลโหลมันบอกสวัสดีค่ะฮัลโหล how are you อืมเขาถามเฮาหรือเฮาถามเขาก่อนไผสิเป็นผู้ถามก่อนก็แค่นั้นพอวิดีโอปึ๊บ อืมพอวิดีโอคอลปึ๊บ กดรับสายเห็นหน้ากันปั๊บอ่าคันเขาบ่ถามก่อนเฮาก็ถามเขาก่อนล่ะ Hello how are you เอาคันเขาคันเขาถามเขามา เฮาก็สิว่า I'm fine thank you and you อ่าก็คือตอบกันไปแม่นบ่ก็พอเว้าได้อยู่พี่น้องหลังจากนั้นเขาก็จะถามว่าเออ อัน are you from are you from คุณอยู่ไส are you come from อ๋อดราม่าดราม่าพี่น้องไม่อยากเว้า เอาเป็นว่าเฮาเว้าเก็บไว้เว้ากับฝรั่งก็แล้วกันบ่ต้องเว้าดอกกับคนรู้มากคนเก่งภาษานะเฮาบ่เก่งภาษาพี่น้อง เฮาบ่เก่งภาษาเฮาบ่สามารถสื่อสารให้คน คนไทยที่ เขาเขามาสอนหรือเขามาดราม่าบุรีญี่ปุ่นน่ะเฮาบ่สามารถจะไป ไปสอนเขาได้มิแต่เขาสอนเฮาเฮารับเอาซะสาธุเนาะเออเออขอบุญขอบคุณหลายๆยายบลก็สิรับเอาจะไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วคือเขาด่าให้ยายบลยายบลเคยทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วแต่ว่าไอ้เรื่องง่ายๆคำง่ายๆเนี่ย ไม่ต้องสอนยายบลหูอยู่ยายบลอยากให้สอนคำที่มันยากยากคุณน่ะ เออสอนคำที่อย่างยากคำใดล่ะยาก เอออย่างคำที่ยายบลว่า อีหยังล่ะ อืมยามสิออกสิก็คิดบ่ออกเนาะ มันมีคำที่ยายบลคิดบ่ออกหลายๆคำคือกันล่ะเวลา เวลาสิแชทหรือเวลาสิคุยไปน่ะแต่ว่า อันคำว่าแชทเนี่ยมันบ่ได้ยากเฮาสิแชทแบบใดมันบ่ได้ยากเพราะว่า เฮาจะแชทเป็นภาษาไทยแม่นบ่เว้าเป็นภาษาไทย แล้วเฮาก็แปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาประเทศนั้นๆแล้วเฮาแปลแล้วเฮาอย่าฟ้าวส่งเด้พี่น้องพอกดแปลแล้วอย่าฟ้าวส่งเด้ยายบลก็สิกลับมาย้อนมาเบิ่งว่า ความหมายที่เฮา เว้าออกไปภาษาที่แปลมันตรงประเด็นบ่มันตรงความหมายตรงคำเว้าที่เฮาเว้าบ่ถ้ามันบ่ตรงยายบลก็ต้องกดลบออกคำนั้นกดคำที่มันบ่ถูกต้อง บ่ตรงความหมายออกแล้วก็พิมพ์ใส่ใหม่ แปลกลับไปกลับมาจนจะมั่นใจว่า มันใช่คำที่เฮาต้องการส่งต้องการสื่อสารบ่ ถ้ามันตรงยายบลก็ถึงจะส่งเด้ การแปล Google Translate หรือใส่ Translate หรือใส่ เอ ไอ บางครั้งมันก็แปลไม่ได้ตรงประเด็นนะคะทุกคนบ่ได้ตรงประเด็นบ่ได้ตรงความหมายที่เฮาต้องการจะสื่อก็เฮ็ดให้เฮาแบบมันก็สิเฮ็ดให้เฮาแบบว่าเข้าใจผิดกันได้ แต่ส่วนมากที่ยายบลสื่อสารนี่น้อยมากที่จะผิดพลาดนะคะเพราะว่ายายบลสื่อสารมาหลายปีแล้วกับ Translate นะคะแต่ว่าการคุยแบบทักทายกันธรรมดาเนี่ย ก็คือฮู้อยู่ดอกพี่น้องฮู้อยู่ How are you นะฮู้อยู่บ่แม่นอ้าว how you หมู่เจ้าฟังจังได๋ว่าอยู่บนว่าเฮ้ยยายบลว่าจังซั่นอีหลีบ่เฮ้ยจังใด โอ้ย เปิดประเด็นมื้อนี้ก็คือ มันหลาย ยายบลไปเห็นหลายคอมเมนต์ ยายเขาไม่ได้ ยายเขาไม่ได้พูดว่า how are you ฮัลโหลพิมพ์บอกพร้อมฮัลโหล how are you บ่แม่น บ่แม่น how are you อืมแม่นบ่แม่นกับบ่แม่น แค่นั้นล่ะเขาแสดงว่ายายบลเว้าผิด <laughs> แต่ยายบลคิดว่า ยายบลก็ว่ายายบลเว้าถูกนะแต่ว่าคนเฮาก็อย่าไปการันตีตัวเองปานนั้นเนาะแม่นบ่บางเทื่อมันก็อาจเว้าเพี้ยนหรือ คนฟังเพี้ยนคนเว้าเพี้ยนอันนั้นก็แล้วแต่มันล่ะเออสร้างมันเถอะ มันภาษาบ้านพ่อบ้านแม่เฮาดอก ฝรั่งอ่ะแทนที่มันสิเว้าไทยตัว มันอยากได้เมียไทยอ่ะ มันจำเป็นหยังให้ถ้าเฮาเว้าภาษาบ้านมันแท้ มันบ่มีความพยายามจักหน่อยติ ให้แต่เฮาติพยายาม จังบัก นายสติกอีนางบีจัง บักอบตลอยไอ้ อียายนิ่มสลีหมู่นั้นเขาก็ยังปัวเขาโบนงโบโนหมู่นั่น เขาก็ยังเว้าไทยเว้าลาวห่อเว้าฮอดลาวน้ำเมียอยู่ปกปกอยู่ อันนั้นก็เอิ้นว่าฝรั่งจริงใจอีหลีน่ะเนาะ อัน อันพวกที่ว่าฝรั่ง อยากให้แต่เมียเว้าอยากให้แต่ผู้หญิงที่คบกับเขาสื่อสารเป็นภาษา เฮาอยู่เว้าภาษาอยู่อยู่เว้าภาษาฉันบ่ได้ ฉันบ่เอาอยู่ดอก โอ้ยก็มันมักเขาอีหลีน่ะพี่น้อง แม่นเว้าสื่อสารกันพอรู้เรื่องแน่บ่รู้เรื่องแน่มันก็อุตส่าห์ฟังมันก็อุตส่าห์เข้าใจดอก มันอยากได้เฮานั่นน่ะ แต่เฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮ็ดให้มันลำบากขนาดนั้นดอกเฮาก็มีวิธีสื่อสารของเฮาให้มันเข้าใจง่ายๆอยู่นั่นล่ะ มันก็มีเทคนิคอยู่ล่ะคนก็ได้ พอรู้ขึ้นมากอะ โอ้คำว่า how are you นี่ ตลอดเลย คันยายบนบอกว่า how are you ยามใดตลอดเลยนี่ดราม่ายามนั้น มันบ่แม่น เขาพูดว่า how are you ยายไม่ใช่ how are you กูว่าตอนไหนว่า how are you เดี๋ยวผมก็มามามา มามาทบทวนมันนึกคำนวณทบทวนว่าตอนไหนว่า how are you คือว่า how กูก็คือว่า how are you อยู่ เออสร้างมันเถอะจะเอาบ่ how ก็สร้างแม่มเถอะ คือ การเรื่องมาก บ่เลี้ยวเด้บัดนี้คนอื่นมาคนอื่น อีอยากบอกกับเขามาบอกอีกละบ่จบบ่สิ้นเป็นไอ้เรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องไอ้ไอ้ภาษาเนี่ย กูก็คืออยู่กับฝรั่งตายมาคนหนึ่งแล้วก็เลิกมากับคนหนึ่ง แล้วก็ผ่านเข้ามาในชีวิตก็คือหลายอยู่เนาะ เอกอีคำว่าแค่ที่ทักทายกันนี่กูยังบอกว่าได้เลยติ ก็มี มีคนถามได้บน อีที่มันสอนในบนนี่ล่ะ ยายบนอยู่กับฝรั่งตั้งนาน พูดภาษายังพูดฝรั่งยังไม่ได้เลยเหรอยายบัวอะไรบ้างบ่ได้เรียนอยู่กับฝรั่งก็บ่ได้ไปนั่งเรียนหนังสือภาษาภาษาบ้านเขาเลย ยายบนขี้คร้านตอบยงก็เลยตอบไปจังซี่ เราเมื่อวานนั่งเห็น ยายบน เว้าเรียงว่าอันทักทายกับฝรั่งนั่นล่ะตื่นขึ้นมามันวิดีโอคอลโน่นนี่น่ะมันก็ได้ทักทายกันว่าอัน Good morning how are you How are you today ก็คือมันทักทายกันซุมื้อแบบนี้แม่นบ่ยายเขาไม่ได้บอกว่าเอา how you นะเขาบอกว่า how are you เอากูว่าตอนใดวะ อีที่มันบอกอีที่มันถามยายบนว่า อัน อยู่กับฝรั่งตั้งโดนยังเว้าฝรั่งบ่ได้อยู่บ่ยายโอ้ไปอยู่กับฝรั่งก็บ่ได้ไปเรียนตั้งหน้าตั้งตาเรียนภาษาฝรั่งเด้อ บ่ได้ไปเฮ็ด อันนั้นเฮ็ดคลิปเจ้าของเฮ็ดนู่นนี่นั่นเจ้าของบ่ได้ไปนั่งเรียนภาษาจ้ะ ยายบลก็เลยไปบอกบ่ได้ บางคนก็ว่า ย้อนจั่งซี้ล่ะผัวจังถิ่มถิ่มก็ถิ่มไปตัวเนาะ เขาเบิดฮักเขาก็ถิ่มไปล่ะคันคนมันฮักเฮ็ดจั่งใดมันก็ มันบอกบ่ได้ ปากกือตาบอดมันก็ยังเอาคือเก่าอ่ะ อืมคันสิเว้าแบบง่ายๆก็ได้ว่า แต่ว่ามันก็เป็นองค์ประกอบอยู่เจ้าบุญก็บ่ได้ปฏิเสธดอก แต่เฮาก็บ่ได้ถึงกับโง่ขนาดนั้นบ่แม่นว่าสื่อสารกันบ่รู้เรื่องบ่แม่นว่า โอ้ยคันสื่อสารกันบ่รู้เรื่องเลยนั่นได้บนไปข้ามน้ำข้ามทะเลไปผู้เดียวมาผู้เดียวบ่ได้ฮอดสามปีดอกพี่น้อง บ่เคยได้ไปกับพ่อใหญ่รู้นี่นะบ่เคยได้ขึ้นนั่งเครื่องบินเบาะนำกัน ได้นอนซบไหล่ซบอกกันไปจักเทื่อ แต่ไปผู้เดียวมาผู้เดียวนั่นล่ะใส่ความสามารถตัวเองล้วนๆพี่น้องแต่คนอยากด้อยยายบลก็ด้อยด้อยบ่เรียกว่าด้อยภาษายายบลนี่ด้อยคัก ก็ฮู้เพราะฮู้ว่ายายบลบ่ได้เรียนหนังสือแม่นบ่ ฮู้ว่ายายบลจบแค่ปสอง บ่ได้เรียนหนังสือแม่นบ่แฮงตะด้อยยายบลคักจักสิมาด้อยเฮ็ดหยัง ยายบลบ่ได้เรียนหนังสือแต่ยายบลก็มีความสามารถเอาตัวรอดแล้วก็ มีความสามารถ ยืนด้วยขาตัวเองเลี้ยงชีพตัวเองเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวได้ยายบลก็ภูมิใจอยู่เด้พี่น้องแต่คนที่มาด้อยยายบลน่ะ มาเหยียดยายบลด้อยยายบลว่ายายบลซ้ำนั่นซ้ำนี่จังสั่นจังซี่น่ะ เจ้ามีความสามารถ ด้านการเว้าแต่ความสามารถด้านอื่นเจ้าเจ้า เจ้ามีความสามารถขนาดไหนแค่นั้นล่ะคนเฮามันเก่งบ่คือกันอย่าเหยียดกัน คนเราเก่งความสามารถไม่เหมือนกัน ความสามารถเฉพาะตัวบ่คือกัน มิฉะนั้นแล้ว อย่าเหยียดกันเถอะ อย่ามาด้อยกันเถอะเจ้าเก่งภาษาเจ้าก็เก่งไป อืมแต่ข่อยเก่งกันดำรงชีวิตยืนอยู่ด้วยขาตัวเองข่อยก็เก่งข่อยก็เอาตัวรอดได้ อืม การสื่อสารกับฝรั่งข่อยก็สามารถสื่อสารให้เขาเข้าใจได้เจ้าบ่เข้าใจข่อยเว้าแต่ฝรั่งเขาเข้าใจข่อย แค่นั้น พยากรณ์อากาศนะคะเบื้องนอกหน้าต่างชีฟ้ากำลังไหลรวยๆ คาดว่าจะมีฝนช่วงบ่ายพะนะ หมู่บ้านนี่ หลังจากที่ยายบนนั่งเฮ็ดคลิปแล้วมันบ่ อาบน้ำอาบในน้องเขาก็โทรมาตาม เมื่อคืนน้องบัวบ่ได้ไป ว่านยามแลงน้องบัวบ่ได้ไปเพราะว่าน้องบัวโดน เรียกตัวไปช่วยงาน ทำโรงทานทำอาหารแจกจ่ายอยู่ที่บ้านแม่ยอด แล้วก็ย้ายไปเฮ็ดอยู่วัด ก็เลยไม่ได้ไปกินหมูกระทะรอบสองเมื่อวานนี้ที่บ้านน้องทิพย์ ก็มียายบนมีตีมีน้องเจนมีน้อง น้องทิพย์น้องบัวบ่ได้ไป โอ้ยบนเป็น ปวดเอ็นข้อพี่น้อง ปวดหัวกลับมาแล้วก็ มาคุยโทรศัพท์อยู่เดึกเติบ ปกติก็คือเที่ยงคืนตีหนึ่งยายบนนอนมันบ่ หลังจากนั้นก็กินยากินยาแล้วก็นอน ปิดโทรศัพท์นอน บ่ทักบ่แชทบ่คุยกับไผผู้ใดส่งข้อความมาทิ้งไว้หั่น ยามมื้อเช้ามายายบนจึงมาเปิดเบิ่ง แล้วก็เช็คเบิ่งอ่าเช็คเบิ่งอ่ารายได้ของตัวเอง แล้วก็ ส่งออเดอร์ให้ลูก ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ สั่งแล้วสั่งอีกนะคะสำหรับครีม ครีมทา ครีมขมิ้น ทาหน้าขาวของของของยายบนที่ จำหน่ายอยู่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เรามีนะคะก็มีน้ำพริกปลาทูมีปลาร้าบองสับมีครีมนะคะ มีหมวกไหมพรมพร้อมผ้าเช็ดหน้าไอ้พร้อมผ้าพันคอผ้าเช็ดหน้าพัดว่านี่อย่างปากมันยังมาเลยไปหอดผ้าเช็ดหน้า ก็มีไว้บริการอยู่สำหรับ พี่น้องปองปายของเฮาผู้ใดต้องการอยากได้สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็สามารถสอบถามยายบนได้ กลับไปบ้านยายบนก็จะลุยลุยทำงานของยายบนเหมือนเดิมนี่แหละนะคะทุกคน มันเป็น รายได้เสริมหรือจะว่าเสริมก็บ่ใช่รายได้หลักกับแมนรายได้เสริมกับแมนนะคะเพราะว่า มันเป็น งานเป็นอาชีพของเขาไปโดยปริยายแล้วนะคะตอนนี้ ก็โอเค ผู้ใดอยากได้ สนใจก็สั่งได้สำหรับครีมหน้าขาวใช้แล้วใช้อีกหมดแล้วสั่งใหม่ ปากต่อปากบอกต่อกันไปนะคะญาติพี่น้อง เห็นผู้หนึ่งเอาไปใส่แล้วอยากได้ สั่งให้น้ำแน่โอเคสั่งมานะคะนี่ก็คือเป็นขยายฐานลูกค้า ให้ยายบุญโดยปริยายนะคะด้วยสินค้าของเราตอบโจทย์ทุกคนสินค้าของเราตอบโจทย์จะให้ยายบุญมานั่งเว้า จะให้ยายบุญมาสาธยายเรื่องคุณภาพหรือว่าสรรพคุณหรือว่านู่นนี่นั่น มันไม่สามารถจะ เข้าถึงได้นะคะทุกคนเพราะสามารถจะไว้ เขาเอิ่นว่าจังใด คนที่ยังไม่ได้ใช้อ่ะ บ่สามารถสิรู้ได้ว่ามันใช่มันจริงอย่างที่คุณสาธยายหรือคุณอธิบายหรือคุณพูดมาไหม นอกจากคุณจะเปิดใจใช้เองนะคะสำหรับคนที่เปิดใจใช้เอง เป็นเวลาเกือบหนึ่งปี ที่ เปิดใจใส่พร้อมกับที่บนตั้งแต่สมัยอยู่อ่า อยู่ อ่าเอียงก่อลาดกระบังเนาะ อยู่ลาดกระบังของปีที่แล้วสงกรานต์ของปีที่แล้วที่ยายบนไปพักอยู่กับเพื่อนอยู่ลาดกระบัง ก็ได้ ครีม ได้เครื่องสำอางตัวนี้มาใส่ นะคะทดลองใช้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้ว่าจะเอามาขาย เอามาใส่ตัวเองเพราะว่าเห็นเพื่อนรุ่นน้องที่อยู่ร่วมห้องกัน เขาใส่แล้วเขาโอเค เขาหน้าใสหน้าขาว หน้าบ่ บ่มีสิวมีฝ้าบ่มี กะบ่มีอย่างเลยขณะเขาอยู่บ้านนอกนะคะเขาอยู่บ้านนอก ก็พากันถามว่าเออใส่อีหยัง ใส่ครีมตัวใด ขนาดตัวอยู่บ้านนอกตัวก็ยังหน้าใสหน้าขาวขนาดนี้มีลูกมีเต้าต้องสองสามคน น้องเขาก็เลย เอาตัวอย่างให้ดูแล้วก็เลยสั่งมาใช้ ปรากฏว่าสองอาทิตย์เห็นผลทุกคน เบิดสองอาทิตย์เบิดหนึ่งเบิดหนึ่งตลับ เบิดหนึ่งตลับหน้ายายบนที่มันคล้ำที่มันมีกะ เพราะว่าเขาตากแดดมันเพราะเขาอยู่บ้านนอก มันก็มีกะแต่ว่ามันก็บ่แม่นขาวฟ้า มันเริ่มจางเราเพื่อนยายบนไอออนน่ะเพื่อนยายบนกะเยอะมากกะแบบวงใหญ่ๆเลยเป็นจุดเป็นจุดบางวงน่ะเกือบทอเหรียญสลึง อืม ทอหัวทอจิ้งก้อยจิ้งเก๋ก็มี จางออกหมดใสปิ้ง เอ้า หนึ่งอาทิตย์บ่ลอกได้พี่น้องหน้าบ่ลอกบ่แดง หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป หมดหนึ่งตลับ อ๋อมันดีนี่เอาอีกอ่ะเอาอีก ทื่นลงไปโปะลงไปอีกตลับที่สอง ขาวบ่นี่เฮ้อเห็นผลเป็นที่พอใจ เอฟ ซี ถามบ่นี่ อุ้ยยายไปเฮ็ดหยังมา ยายบนไปทำอะไรมา หน้าขาวหน้าใสขึ้น ใส่ครีมตัวใดเอามาใส่ใส่น้ำแน่ นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่ยายบนมีสินค้าตัวนี้เข้ามาบริการกับ เอฟ ซี ยายบนก็สั่งมาแล้วอ้าวบอกให้ เอฟ ซี ฟังมานี่ยายบนใส่ตัวนี้ตัวนี้เด้อ ส่งให้ ส่งให้ สุดท้ายเอาไปใช้ลองดูก็คือหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ผ่านไปเห็นผลสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มสั่งอีกสั่งอีกพอยายบนจะไปเมืองนอกมันบอก ยายบนก็เลย ได้ฐานลูกค้าตั้งแต่นั้นมา เพราะยายบนกลับมายายบนก็ สานต่อเหมือนเดิมนะคะตัวเองก็ใช้ขายก็ขาย สำหรับตัวนี้เป็นเป็นเครื่องสำอางนะคะทุกคนก็เลยเป็นที่มาที่ไปผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เป็นครีมขมิ้นนะคะครีมสมุนไพรบ่มีสารประหลอดบ่มีสารเคมีนะคะตัวนี้เป็น อ่าเขาใส่ สมุนไพรแต่ก่อนคือผู้เฒ่าโบราณบ้านเฮานี่ก็จะจะจะใส่ขมิ้นน่ะเป็นหลักเนาะ เวลาลูกหลานเป็นผดเป็นผื่นเป็นหยังจั่งซี้จะตำขมิ้น บีบบีบเอาน้ำมันแม่นบ่เอามาปะปะตามโตตามหยังให้ลูกให้หลานที่มีผื่นมีหยังมันก็จะยุบนะคะเพราะว่าขมิ้นนี่มันก็มี คุณประโยชน์หลายๆอย่าง แม่นสิกินไปกินเป็นยาก็ได้ หรือจะรักษาภายนอกก็เป็น เป็นสมุนไพรที่ เฮ็ดให้ ผิวพรรณเฮาดี มีลูกอ่อนเนาะออกไฟมา อยู่ไฟ เอาขมิ้นทาเลี้ยงอ้อยห้อย ลอกอันนี้เพราะเพราะมันลอกแล้ว ผิวเนียนผิวดีผิวใสมันซึมเข้าในร่างกายผิว มันซึมเข้าในผิวผิวหนังเฮา ขมิ้น สมัยก่อนนั่นแหละเขาถึง อ่า ปรับปรุงนะคะหรือว่า เอามาเป็น เครื่องสำอางนวัตกรรมใหม่ เอามาทำเป็นเครื่องสำอาง เอามาทำเป็นยาสมุนไพรอู้หลายๆอย่างแล้วมันก็บ่ได้มีแต่ตัวขมิ้นอย่างเดียวนะคะมันมี สมุนไพรหลายๆตัวนะคะที่ผสมผสานเป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะ เป็นเครื่องสำอางที่ใช้แล้วไม่ก่อให้เกิด การแพ้นะคะทุกคน บ่แพ้ไม่ลอกไม่แดงมันจะคอยกัดเซลล์ ที่มันเสียน่ะ หายไปยุบไปแล้วก็มีเซลล์ใหม่ขึ้นมาทำให้หน้าเราผ่องใสขึ้นผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เอ้ยบ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องหลายนาทีแล้วโอ้ขี้ฟ้ามืดเออคือคือมาพี่น้องเอ้ยบนสิไปยังไงได้เนาะบ้านนี้ ไปใส่บ่ได้ก็นอนคุยกับผู้บ่าว <laughs> นอนคุยกับผู้บ่าวฝรั่งเพราะมัน เบิดมือเบิดเว้นคำไว้ไว้พี่น้อง คำไว้คืออย่างนี้ อืม เดี๋ยวก็ทักแชทกับพวกนั้นเดี๋ยวก็วิดีโอคอลกับบักบักนี่ยังสินะแต่ว่า สิบอกเลยว่า ยายบนจะไม่เอารูปใครมาโพสจะไม่เอาใครมา จะว่าเอาซื้อหรือว่าอีหยังมามาโพสมาเอ่ยมาลงจะไม่เอามาแขวนนะคะไม่เอามาแขวนใน ในโปรโปรไฟล์ของอ่าก็อย่างอ่าโปรของ YouTube นะคะจะไม่จะจะบ่เอาขึ้นมาเพราะว่า เขาจะรักษาสิทธิ์ รักษาสิทธิส่วนบุคคลของเขานะคะ แมนว่าแมนว่ายายบน อ่าได้เดทได้หยังกับเขาก็สร้างต่อไปยายบนก็คือเว้าแล้วตั้งแต่ โดนพญาลูนี่ถิ่มมาเปิดโตกับพญาลูนี่มาแล้ว คือมัน เวลาเวลาเขาทิ้งเราไปอ่ะ เขาไม่เขาไม่มานั่งอธิบาย แล้วก็ให้เหตุผลกับ เอฟ ซี นะว่าสาเหตุอะไรที่เขาทิ้งเรา ให้ เอฟ ซี ถล่มยายบลอยู่คนเดียว อืมบางคนก็กูกล่าวหาว่าร้ายยายบลนู่นนี่นั่นคือผลสุดท้าย ยายบลรับเต็มเต็มอืมเขาถิ่มขี่มาใส่ยายบลยายบลต้องชำระสะสางร่างกายตัวเองอยู่คนเดียวแบบเต็มเต็มทุกคน ยายบลก็เลยเป็นบทเรียนยายบลก็เลยจะไม่เอาใครมาลงโซเชียลด้วย เห็นบ่แม่ต้องไป นู่นนี่นั่นน้ำกันกับไผกับสางยายบลก็เออบ่บ่เอามาลงบ่ให้เห็นหน้าดอกแล้วแต่ นั่นล่ะ อันนี้ก็ยายบลก็คุยวิดีโอคอลซุมื้อเฮาสามารถจะแคปหรือว่าจะเอานู่นนี่นั่นมาลงมาเล่า ได้แต่ว่ายายบลบ่เว้าไผสิเชื่อก็เชื่อบ่เชื่อก็แล้วไปยายบลคุยไปเรื่อยๆไม่ได้โฟกัสอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ว่าการันตีบ่ได้มาอวดโอ้ว่าเจ้าของเก่งกูคุยกับบางนี้ต้องแม่นผัวกูละกูคุยกับผู้บ่าวบางนี้ต้องแม่นแฟนกูละไม่ บ่ได้โฟกัสไผคนใดคนหนึ่ง ทุกคนเราจะคุยแบบเพื่อนไปก่อน ทำความรู้จักไปก่อนเพราะว่ายายบลเข้าไปในเพจสามสี่เพจเนี่ยมันเยอะมาก เยอะ เออแล้วก็ ยายบลก็แนะนำกับเพื่อนๆให้เขาให้คุยผู้ใดว่าบ่ เข้าไปในเว็บหาคู่แล้วเขาบ่ได้หรือว่าเข้าไปแล้วบ่มีคนทักเข้าไปในเพจนี่ซุมื้อนี้ง่ายจะเป็นเว็บจะเป็นเพจมันก็คือกันนั่นล่ะมันอยู่ที่ เฮาอ่ะ ใส่สติใส่สมองใส่วิจารณญาณเจ้าของไตรตรองเอาทุกคน เฮาจะคุยกับแบบใดแบบใดอย่าคุยกับเฮาเฮาอย่าคุยกับแบบใดเฮาก็ คัดกรองเอาจั่งซั้นล่ะเอ้าบ่ให้ฟังส่ำนี้ล่ะบ๊ายบายทุกคน